เดินแล้วเดินแล้ว
เห็นอยู่อย่างนี้เราก็จับเอาเลยเนาะหางแหลมมากเลย โอ้ลูกใหญ่นะ
เนี่ยมันอยู่เงี้ยหอยแครง
หอยแครงไหนไหนมันอยู่ยังไง
นี่นี่มันอยู่เงี้ย
ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงชายเลน เนี่ยครับผมก็กำลังเดิน ไปด้านล่างครับไปดู ชาวบ้านแถวนี้นะครับว่า เขาหาปูหาปลากันยังไงนะครับ น้ำลงเยอะเลยนะครับ ชาวบ้านก็จะ กำลังหา อาหารทะเลนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาหายังไงนะฮะก็แถวนี้นะครับเขาก็จะมาหา พวกหอยกันนะฮะ
อาบน้ำก่อน เนี่ยมันอยู่เงี้ย
ไออันนี้อะไรครับลุง
หอยแครง
หอยแครงไหนไหนมันอยู่ยังไง
นี่นี่มันอยู่เงี้ย
อ๋อนี่เหรอ
อืม
ไหนลุงเอาออกมันยังไง
เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันอยู่เงี้ยเดี๋ยวไว้ปักไว้
โอเค อ๋อจะอยู่อย่างนี้เหรอลุง
เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
อืม
อ๋อ ลุงก็หาตามชายเลนอย่างนี้เหรอเดินไปเลาะๆไปเรื่อย
เออ เออแบบนี้
อ๋อ
มันนี่มันหลงอยู่เนี่ยมันมันไม่เคยมีหรอก
นี่ เขาก็จะอยู่ตาม
เอออยู่ตามนี้
ชายเลนนี่เหรอ
เออ
อันนี้หอยหอยแครงใช่ไหม
แค่
ผมขอดูหน่อยนะ โอ้ลูกใหญ่นะ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะ
อืม
มีแมงดาทะเลด้วย
ได้
จับได้ไหม
ได้
อ๋ออันนี้แมงดา เขามีไข่ไหมครับ
นี่ให้มันคานอย่างนี้เลยแล้วถ่ายได้ ให้มันคานมันจะคาน
อ๋อ
มันจะคาน คาน
นี่แมงดาทะเล
ไปเดินแล้วเดินแล้ว
อ๋อเขาก็จะเห็นอยู่อย่างนี้เราก็จับเอาเลยเนาะ โอ้หาหางแหลมมากเลย ผมอยากมาดูวิถีชาวบ้านไงว่าเขาหาหอยกันยังไงอะไรยังไง
น้ำมันขึ้นแล้ว
โอ้ได้เยอะเลย
น้ำมันขึ้นแล้ว
ใหญ่มาก น้ำกำลังขึ้นเนาะ นี่เขากำลังมุดหนี
จะหมด หายาก
ก็จะใส่
น้ำมันขึ้นไวด้วย ขึ้นแล้วน้ำ
ลุงก็จะหาเดินหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
เออไม่หาแล้วเนี่ยแล้วจะมองมันที่เจอแล้วเอา
อ๋อ
ไม่ค่อยมีแล้วนะเนี่ย
ครับ นี่นะ
กลับอย่างเดียว
ลุงบอกลุงได้เยอะแล้วเดี๋ยวจะเดินเลาะๆกลับแล้วฮะ ครับ
อ่าเจอตัวเนี่ย
น้ำเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว
อ๋อมาเจอลุงเขาพอดีนะครับแล้วก็เขากำลังจะกลับพอดี น้ำเริ่มขึ้นนะครับ ลุงก็บอกว่าน้ำขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วเหมือนกันนะ